ในยาเส้นหรือยาฉุนเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นสารนิโคตินเป็นหลัก สามารถที่จะนำมาใช้ไล่แมลงจำพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟ แล้วก็ไรแดง ซึ่งเป็นศัตรูของพืชที่จะมาคอยดูดน้ำเลี้ยงจากส่วนที่เป็นยอดและใบอ่อน รวมไปถึงส่วนที่เป็นดอกด้วยนะครับทำให้เกิดความเสียหายในการปลูกพืชผักต่างๆ เราจึงนำเอายาเส้นเนี่ยมาสกัด แล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เรานำยาเส้นเนี่ย30 กรัม ยัดเข้าไปบรรจุในขวด ให้เราเติมน้ำยาล้างจานลงไป 1 ช้อน เติมน้ำส้มสายชูลงไป 500 ซีซี หลังจากที่เราเติมน้ำส้มสายชูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่า จากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ลักษณะของน้ำสกัดจากยาเส้นที่เป็นแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็คือก็จะมีสีเหลืองออกน้ำตาล เมื่อพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะใช้น้ำสกัดจากยาเส้น 50 ซีซีผสมกับน้ำ 10 ลิตรนำไปฉีดพ่นพืชผักต่างๆ ประโยชน์ของน้ำสกัดจากยาเส้นนะครับ จะมีประโยชน์ในเรื่องของการไล่แมลงชนิดต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะไล่แมลงได้แทบทุกชนิด โดยเฉพาะแมลงในกลุ่มของพวกแมลงปากดูด เช่นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ แมงหวี่ขาว ไรแดง ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้น้ำสกัดจากยาเส้นเนี่ยไล่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วนะครับ การใช้น้ำสกัดจากยาเส้นเนี่ยยังมีข้อดีก็คือสารเคมีที่ได้จากยาเส้นเป็นสารเคมีที่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะสลายตัวได้เองในธรรมชาติ โดยใช้เวลาไม่เกิน 2 วัน ซึ่งจะสลายตัวไปแล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ไม่เป็นพิษต่อผู้บริโภค สูตรการทำน้ำสกัดไล่แมลงจากยาเส้นสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำสกัดไล่แมลงจากยาเส้นนะครับ เหตุผลที่เราต้องใช้ยาเส้นนะครับ เพราะว่าในยาเส้นหรือยาฉุนเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นสารนิโคตินเป็นหลัก สามารถที่จะนำมาใช้ไล่แมลงจำพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟ แล้วก็ไรแดง ซึ่งเป็นศัตรูของพืชที่จะมาคอยดูดน้ำเลี้ยงจากส่วนที่เป็นยอดและใบอ่อน รวมไปถึงส่วนที่เป็นดอกด้วยนะครับทำให้เกิดความเสียหายในการปลูกพืชผักต่างๆ เราจึงนำเอายาเส้นเนี่ยมาสกัด แล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือยาเส้นหรือยาฉุน ตัวนี้เราจะใช้ 1ห่อก็คือน้ำหนัก 30 กรัม ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็จะมีภาชนะในการแช่ บางคนอาจจะใช้เป็นกระป๋องก็ได้ หรือใช้เป็นขวดก็ได้ ที่เราใช้เป็นขวดเนี่ยมันจะง่ายต่อการเขย่า แล้วก็จะมีช้อนนะครับ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานจะใช้ 1 ช้อน แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู 5% ใช้ 500 ซีซีสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เรานำยาเส้นเนี่ยยัดเข้าไปบรรจุในขวด ซึ่งยาเส้นตัวนี้เราจะใช้ 30 กรัม หลังจากที่เรานำยาเส้นยัดเข้าไปในขวดแล้วนะครับ ให้เราเติมน้ำยาล้างจานลงไป 1 ช้อน ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยจะช่วยเสริมประสิทธิภาพของคุณสมบัติของยาเส้นได้เป็นอย่างดี ตัวนี้เราจะใช้แทนสารจับใบด้วย จากนั้นเราก็เติมน้ำส้มสายชูลงไป 500 ซีซีตัวนี้เราจะอาศัยคุณสมบัติของแอลกอฮอล์ที่มีอยู่มาช่วยในเรื่องของการดึงเอาคุณสมบัติของยาเส้นเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุด หลังจากที่เราเติมน้ำส้มสายชูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่าเพื่อที่จะให้ตัวยาเส้นเนี่ยโดนน้ำทุกส่วน จากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ลักษณะของน้ำสกัดจากยาเส้นที่เป็นแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็คือเขาจะมีสีเหลืองออกน้ำตาล ส่วนกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นของตัวน้ำส้มสายชู เมื่อพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะใช้น้ำสกัดจากยาเส้น 50 ซีซีผสมกับน้ำ 10 ลิตรลงไปฉีดพ่นพืชผักต่างๆ ในการนำเอาน้ำสกัดจากยาเส้นมาฉีดพ่นพืชผักนะครับ เราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็น หรือช่วงที่มีอากาศเย็น เราไม่ควรที่จะฉีดพ่นช่วงที่แดดจัดหรือร้อนจนเกินไป โดยเราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ทุก 5-7 วันเพื่อเป็นการขับไล่แมลงป้องกันแมลงต่างๆ ที่จะเข้ามาทำลายพืชผักของเราสำหรับสูตรนี้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด เพราะว่าโดยปกติแล้วสูตรนี้นะครับเราจะทำปริมาณที่ค่อนข้างที่จะน้อย ประโยชน์ของน้ำสกัดจากยาเส้นนะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการไล่แมลงชนิดต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะไล่แมลงได้แทบทุกชนิด โดยเฉพาะแมลงในกลุ่มของพวกแมลงปากดูด เช่นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ แมงหวี่ขาวไรแดง ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้น้ำสกัดจากยาเส้นเนี่ยไล่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วนะครับการใช้น้ำสกัดจากยาเส้นเนี่ยยังมีข้อดีก็คือสารเคมีที่ได้จากยาเส้นเป็นสารเคมีที่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะสลายตัวได้เองในธรรมชาติ โดยใช้เวลาไม่เกิน 2 วัน ซึ่งจะสลายตัวไปแล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ไม่เป็นพิษต่อผู้บริโภค สามารถที่จะใช้กับพืชผักได้ทุกชนิด โดยเฉพาะพืชผักเป็นพืชผักอายุสั้น ซึ่งมีปัญหาการรบกวนของพวกเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟไรแดง แมงหวี่ขาว ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ผลเป็นอย่างดี ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือพืชผักต่างๆ ถ้าเกิดมีปัญหารบกวนของพวกแมลงต่างๆ เราสามารถที่จะนำเอาสูตรการทำน้ำสกัดจากยาเส้นนำมาใช้งานเพื่อที่จะใช้เป็นการขับไล่เป็นการป้องกันได้เป็นอย่างดี ซึ่งการทำน้ำสกัดจากยาเส้นเนี่ยก็เป็นวิธีที่ง่ายพิษตกค้างก็ไม่มีนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และผู้บริโภค แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี อุปกรณ์ต่างๆ เราก็หาได้ง่าย สามารถที่จะใช้กับพืชได้อย่างหลากหลาย ซึ่งระยะเวลาในการหมักก็ไม่นานใช้เวลาแค่ 5 นาทีก็พอ สูตรการทำน้ำสกัดไล่แมลงจากยาเส้นสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ